สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตามานำเสนอในเมนู แกงอ่อมไก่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 แกงอ่อมไก่เนี่ยจริงๆมันทำง่ายแล้วก็เป็นเมนูที่สุขภาพทำง่ายๆแค่นี้เองมีไก่มีพริกมีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีผักต่างๆเรียกว่าเป็นผักสมุนไพรเลยนะค่ะวันนี้เรากินอาหารแบบสมุนไพรทำกับบ้านทำง่ายๆอยากให้ทุกคนได้ลองทำดูนะคะเราเริ่มตั้งแต่การทำไก่นะคะเตรียมไก่เราใช้ไก่บ้านวันนี้ไก่บ้านก็สับเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาเคล้าเกลือแล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดดมดูอีกทีนึงว่ามันไม่มีกลิ่นแล้ว ไก่ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะแสดงว่าไก่ไม่เสียไก่ไม่เน่าไก่ดีค่ะเอานะคะเราเตรียมเจ้าพริกแกงของเรานะคะเตรียมง่ายๆก็จะมีตะไคร้ซอยมีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกขี้หนูจินดามีพริกขี้หนูแห้งเราก็ตำเข้าด้วยกันแล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เราจะเอาพริกนี้ไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ หอมทะลุแม็กซ์
ยังดีใจที่ได้กลิ่น
ยังได้กินไหม ยังได้กินไหมยังได้กิน no covid หอมแล้วเราจะใส่ไก่ลงผัดค่ะ ไก่ที่เตรียมล้างสะอาดเรียบร้อย เราลวนไก่ให้เขาหอมๆก่อน เราจะใส่ตะไคร้ หั่นท่อนนะคะ ลงไป แล้วก็มะกรูด เราก็ใส่น้ำลงไปน้ำไม่ต้องเยอะนะคะเราเอาแบบว่าแค่น้ำคลุกคลิก พอเคี่ยวไก่ให้แบบเขาเปื่อยๆหน่อยก็โอเคแล้ว ปิดฝาเคี่ยวไก่ให้นุ่มๆค่ะแล้วเราค่อยมาใส่พวกผักต่างๆค่ะ ในส่วนของผักต่างๆนะคะเราก็จะมีต้นหอมเราจะหั่นเป็นท่อนๆ เราจะมีผักชีลาว แล้วเราก็จะมีใบแมงลักค่ะ มี พริกอีสานแบบนี้ใส่เป็นลูกโดด ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงตั้งแต่น้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็ข้าวคั่วตำให้ละเอียดหรือเรียกว่าข้าวเบื่อนะคะแล้วก็มีนี่มะเขือเปราะเตรียมเอาไว้แบบนี้หลังจากที่ไก่เราได้แล้วเราจะลงมะเขือเปราะนะคะแล้วก็ส่วนผักต่างๆที่มันสุกง่ายๆเราก็ไว้ตบท้ายทิ้งท้ายทีเดียวค่ะ ตอนนี้ค่ะ ไก่ของเราก็ได้แล้ว ตอนนี้นะคะไก่ของเราก็เรียกว่าเปื่อยแล้ว เราสังเกตว่าตัวกระดูกเขาโผล่ขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมคะตัวเนื้อเนี่ยเขาก็หดรัดสั้นแปลว่าเขาได้แล้ว เราจะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลา แล้วก็ น้ำปลาร้า เราจะใส่มะเขือเปราะลงไป ต้มให้มะเขือเนี่ยสุกก่อนนะคะ เราเติมน้ำตาลลงไปตัดรสนิดนึงค่ะ ต้มให้มะเขือเขาเริ่มสุกอีกเล็กน้อยค่ะแล้วเราก็จะใส่ผักส่วนที่เหลือ เอานะคะตอนนี้คือทุกอย่างสุกเรียบร้อยเราก็จะใส่ข้าวคั่ว คน แล้วก็ใส่ผัก พริกลูกโดดใส่ไปเลย ต้นหอม หั่น ผักชีลาว ใบแมงลักค่ะ หอมหอม ปิดไฟได้เลยตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ น่ากินจริงๆค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิคะ มันน่าไหมล่ะ หอมมากเลยอ่ะ แกงอ่อมไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะลองดูนะคะแกงอ่อมไก่ที่อร่อยเนี่ยก็จะไม่เผ็ดมาก รสชาติกลมกล่อม เค็มๆ หวานนิดๆเพราะว่าเราจากการเติมน้ำตาลแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็มีความนัวจากน้ำปลาร้า แล้วก็ กินแบบเนี้ย รู้สึกสุขภาพดีๆค่ะลองทำดูนะคะแล้วพบกันใหม่ในตวงตั้งเตาอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ อร่อย